ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมเจือกันทั้งดำและทั้งขาว นี่ก็เป็นเรื่องกรรมสี่สี จัดเป็นกรรมที่สามแห่งกรรมทั้งสี่นั้นหนึ่งกรรมดำสองกรรมขาวสามกรรมเจือกันทั้งดำทั้งขาว พระพุทธภาษิตที่ตรัสถึงเรื่องนี้ทรงระบุกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารอีกอย่างเดียวกัน แต่โดยเหตุที่ว่า เป็นสัพพยาปัชชะบ้างเป็นอัพยาปัชชะบ้าง คือบางคราวเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนและผู้อื่นบ้างบางคราวไม่ได้เป็นไปเพื่อ การเบียดเบียนตนและผู้อื่นบ้าง แล้วก็มีผลตามการกระทำนั้นๆ โดยสมควร แก่อภิสังขารนั้นๆกรรมชนิดนี้เรียกว่ากรรมเจือกันทั้งดำและขาว สำหรับกรรมที่เจือกันทั้งดำและขาวนี่ทรงแสดง แต่ในเรื่องสังขารทั้งสามนี้อย่างเดียว ไม่ได้แสดงโดยเรื่อง เวรทั้งห้าหรืออนันตริยกรรมเป็นต้น ที่ทรงแสดงเรื่องกรรมดำกรรมขาวโดยเฉพาะ